ก็เอาความชัวร์ไว้ก่อนนะครับ เรากลัวว่าเขาจะกลั้นเอาไว้นะครับยังไหลไม่สุดนะครับเราก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเผื่อไปอีกสัก อีกประมาณสัก 10-20 วันนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับเราถึงจะไว้ใจนะครับ ช่วงนี้เรายังไม่ไว้ใจนะครับช่วงนี้ไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่า สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับผม อยู่กับช่วงสายๆนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเช็คเราก็จะมาเอา น้ำ ให้กับลูกชายเรากินนะครับผมแม่ขันไปลงน้ำมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ลูกพายของเรายังไม่ได้กินน้ำนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า เวลาเอากินน้ำจะมีอาการยังไงบ้าง นี่นะครับแล้วควาน เราจะมาเช็คอาการควานกับลูกชายของเรานี่ จะเข้ากันได้หรือเปล่านะครับเราจะมาเช็คกันนะครับวันนี้ ลุ้นกันนะครับผมช้างตกมันนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่3นะครับคืนที่3แล้วนะครับที่มงคลน้อยนะครับ ไม่ไหลลงลึงแล้วนะครับผม ก็เราก็จะเช็คอาการวันที่3จะมีอาการยังไงบ้างนะครับนี่ แต่ช่วงนี้คันคันคันเกาเกาเกานะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า เขาจะมีอาการยังไงบ้างนะครับในช่วง ที่เราเอาให้กินน้ำแล้วก็ จะให้ควานลิงนะครับเช็คอาการนะครับผม เดี๋ยวควานหลายไปเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมความ เอาช้างกินน้ำก่อนนะครับเตรียมพร้อมเอาน้ำมาให้ ลูกพายกินน้ำก่อนนะครับ นี่ เห็นไหม หมุนไปหมุน ครับ กินเราก็กินดิ ตักเร็วตัก แต่เต่าก็กินน้ำ เอาก็กินรอไป เอ็นมาหมุนหมุนไป หมุนเลยหมุนไปหมุน ช่วงเช้าๆนะครับผม ช่วงเช้าๆนี้ ก็ไม่เช้าเท่าไหร่หรอก ไม่ยอมกินเลยนะครับช่วงเช้า เดี๋ยวเรารอนะครับรอ สายๆนิดนึงเดี๋ยวจะเอาให้กินใหม่นะครับ เราก็อยากจะให้กินนะครับแต่เขาไม่ยอมจะกินนะครับโอ้โห สาวไม่รู้เป็นอะไรนะครับอารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ควานลิงนี่เข้าไม่ได้แน่นอนนะครับดูโพรงจมูกตั้ง ดูโพรงจมูกนี่ วูบวาบวูบวาบครับอันตราย แต่เขาก็ไม่ไหลแล้วนะครับผม วันนี้ไม่ไหลนะฮะช่วงเช้าๆไม่ไหลนะ จริงๆเลยนะครับ พายของเรา ตรงขมับก็ไม่ไหล ลึงก็ไม่ไหลนะครับ ได้สามคืนนี้นะครับที่ไม่ไหลนะฮะ ก็เรารอดูไปเรื่อยๆนะฮะรอดูไปเรื่อยๆรอดูอาการไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะเช็คอาการดีว่าเขาหาย ไม่มีไหลเขาหายดีแล้วนะฮะต้อง เช็คอาการอีก หลายวันเลยครับอีกหลายวันกว่าจะเชื่อใจกันได้นะครับ ก็ต้องรออีกหลายวันนะครับกว่าจะเชื่อใจกันได้ ก็เราจะลองดูเรื่อยๆนะครับว่า ควานลิงจะเข้าได้หรือเปล่าครับถ้าเข้าไม่ได้นี่ ก็ต้องรอกันไปอีก ยาวนานหน่อย ก็เอาความชัวร์ไว้ก่อนนะครับ เรากลัวว่าเขาจะกลั้นเอาไว้นะครับยังไหลไม่สุดนะฮะเราก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเผื่อไปอีกสัก อีกประมาณสัก 10-20 วันนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับเราถึงจะไว้ใจนะครับ ช่วงนี้เรายังไม่ไว้ใจนะครับช่วงนี้ไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องเพิ่ง หยุดไหลนะครับได้ 2-3 วันนี้นะครับ แล้วควานลิงก็ เข้าใกล้ยังไม่ได้นะครับสั่งยังไม่ได้ด้วยนะครับ ก็ต้องรอกันอีกนิดนึงนะครับผม ก็ควานหลายก็ ปรึกษาท่านหัวหน้านะครับแล้วก็ ท่านทีมงานเนาะ ว่ารอเพื่อนๆมาเยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าเขาหยุดไหลแล้วเราก็จะ เรียกเพื่อนๆมาครับ เพื่อ จะมาช่วยกันในช่วงนั้นครับ ประเมินสถานการณ์ไปก่อนนะครับช่วงนี้เราเข้าใกล้ไม่ได้เนาะ เราก็ต้องรอดูห่างๆก่อนนะครับผม รอดูห่างๆกัน ถึงเขาตกมันได้แต่เขายังไม่ผอมเลยนะครับผมเพราะว่าควานหลายก็ ให้กินอาหารแบบเต็มที่นะครับให้กินอาหารแบบเต็มที่ ให้กินเต็มที่ทุกวันนะครับผม กินแบบเต็มที่ทุกวันเลย วันนี้นะครับก็ วันนี้ควานลิงยังเข้าไม่ได้เราก็ยังไม่จับนะครับเราก็ยังไม่ให้ควานลิงเข้าไปใกล้นะครับผม ช่วงเช้าๆนี่ควานหลายมาเก็บขยะคนเดียวได้นะครับ
มือเรื่องที่เดียวที่หาได้ปีศาจเลย
ช่วงนี้นะครับเราก็ต้อง ดูกันไปก่อนนะครับผม ดูฮะ ใครยังเข้าใกล้ไม่ได้นะครับถ้าในสถานการณ์แบบนี้ใครยังเข้าใกล้ไม่ได้ เราต้องดูกันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ต้องรอใน รอไปก่อนครับเดี๋ยว ไปชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอท้ายคลิปนี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ปลาไหลก็พังขันเงิน พลายมงคลน้อยครอบครัวของเราก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ